ยางใบร่วงหมดแล้ว ทำไมเราฉีดปุ๋ยน้ำห้าปอทำไมยางมันถึงออกดีอยู่เหมือนเดิมเลยครับ ตอบคำถามน้องอาร์มตอบคำถามป๋าเติมศักดิ์และตอบคำถามช่างพรตอบคำถามหลายๆคนนะครับว่า ทำไมเราให้ปุ๋ยน้ำกรดอะมิโนที่ชื่อว่าห้าปอเนี่ยนะครับ เราให้อยู่นะครับทำไม ทำไมนะครับยางใบมันร่วงไม่มีใบสร้างน้ำยางแล้วนะครับมันทำไมถึงมีน้ำยาง น้ำยางมันถึงออกเยอะเหมือนเดิมเหมือนกับ ปลายฝนเลยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะอนุญาตเล่าให้ฟังครับ คือในการสร้างน้ำยางของต้นยางพารานะครับเขาใช้ ธัญญาหารและ น้ำ นะครับคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนนะครับอันนั้นมีอยู่แล้วครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์และ น้ำนะครับถ้ามีความชื้นเล็กน้อยนะครับมีความชื้นพอดีพอเหมาะนะครับและก็มีธาตุอาหารครับเขาจะ นำธาตุอาหารนะครับหรือว่าเขาจะนำกรดอะมิโนเหล่านั้นนะครับส่วนหนึ่งจะนำไป เลี้ยง ดอกผลต้นใบนะครับดอกใหม่ที่จะขึ้นมาหรือใบใหม่ที่จะขึ้นมานะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาจะ แปลงนะครับแปลงจากกรดอะมิโนนะครับให้มาเป็นน้ำยางนะครับ คือในกระบวนการแปลงน้ำยางนี่นะครับ ปกติแล้วเขาจะใช้ใบใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสามารถให้กรดอะมิโน นะครับกับต้นยางพาราได้ครับคำว่ากรดอะมิโนคืออ่าโปรตีนที่สามารถแปลงเป็นน้ำยางได้เลยนะครับสามารถแปลงเป็นน้ำยางได้เลยนะครับอันนี้มันพิเศษนิดนึงครับมันเข้าไปแล้วมันสามารถไปแปลงเป็นน้ำยางได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปรอให้แสงแดดมาปรุงนะครับอันนี้คือความพิเศษของกรดอะมิโนนะครับเพราะนั้นนะครับคำถามที่ว่าเราให้กรดอะมิโนเราให้อ่า สารอาหารนะครับชนิดที่เป็นน้ำ ทำไมยางมันยังออกอยู่ก็เพราะว่าต้นยางพาราของท่านนะครับมันได้อาหารนะครับมันได้แร่ธาตุมันได้กรดอะมิโนเพื่อที่จะไปแปลงเป็นน้ำยางอยู่ครับมันก็เลย ให้ผลผลิต ถึงแม้ใบเขาจะไม่มีแต่เขา ได้รับกรดอะมิโนเพราะกรดอะมิโนนะครับไม่ต้องรอแสงแดดให้มาปรุงเขาก็ทำงานได้เองครับนี่คือคำตอบนะครับว่าทำไมยางใบร่วงหมดแล้วทำไมถึงยังออกดีอยู่ นะครับ